คนญี่ปุ่นเขาจะชอบพูดกันว่าเป็นมหาลัยที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น <laughs> เป็นมหาลัยที่สวยทั้ง 4 ฤดูเลยค่ะ พอฤดูการเปลี่ยนทีเราก็เหมือนได้เปลี่ยนมหาลัยทีเพราะว่าแบบทิวทัศน์อะไรพวกนี้มันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ อีกหนึ่งจุดหลักของ MJSP ที่คนไม่ค่อยรู้เลยก็คือเป็นโปรแกรม bilingual ค่ะ คือจะเรียนเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะ ตอนเราเข้าไป 6 เดือนแรกเราต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นล้วนๆก่อนเลย ถ้าเกิดพูดง่ายๆเทียบกับของไทยอาจจะเหมือนอักษรรวมกับรัฐศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ <laughs> คิม ชื่อฤดีเกื้อสกุลรุ่งโรจน์ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ MJSP Modern Japanese Studies Program ที่มหาวิทยาลัยฮอกไกโดค่ะ ชอบญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะค่ะ ก็คือเคยไปตอนเด็กแล้วก็รู้สึกชอบบรรยากาศที่นู่น ชอบภาษา แล้วก็รู้สึกว่าอยาก พูดได้ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากลองไปอยู่ที่นู่นดูในนั้นนะคะ คนญี่ปุ่นเขาจะชอบพูดกันว่าเป็นมหาลัยที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น <laughs> เป็นมหาลัยที่สวยทั้ง 4 ฤดูเลยค่ะ ฤดูร้อนเนี้ยก็จะสีเขียวไปทั่ว ฤดูใบไม้ผลิก็มีซากุระ ตัวมหาลัยมันมีต้นไม้อะไรเยอะอยู่แล้วด้วย เพราะงั้นต้นซากุระก็แบบมีเป็นแนวยาวเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นจุดที่ดังที่สุดของมอฮอกไกโดก็น่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ที่เป็นแนวต้นแปะก๊วย ก็จะสีทองเลย ก็เหมือนพอฤดูการเปลี่ยนทีเราก็เหมือนได้เปลี่ยนมหาลัยที เพราะว่าแบบทิวทัศน์อะไรพวกนี้มันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดพูดง่ายๆเทียบกับของไทยอาจจะเหมือนอักษรรวมกับรัฐศาสตร์ค่ะ เพราะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับ ญี่ปุ่นศึกษาก็จริงแต่ไม่ใช่แค่ภาษาญี่ปุ่น แต่จะเรียนพวกสังคมศึกษา แล้วก็แยกเป็นตามสายละค่ะ อย่างของคิมเนี้ยเรียนเป็น Society แล้วก็ Economic อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกเศรษฐศาสตร์ แล้วก็พวกเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศการเมืองอะไรพวกนี้ค่อนข้างเนื้อหาพวกนี้ก็ค่อนข้างเยอะค่ะอ๋ออันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดหลักของ MJSP ที่คนไม่ค่อยรู้เลยก็คือเป็นโปรแกรม bilingual ค่ะ คือจะเรียนเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะ โดยไอ้พวกวิชา introduction ที่บอกไปเมื่อกี้จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่า ตอนเราเข้าไป 6 เดือนแรกเราต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นล้วนๆก่อนเลย อย่างไม่มีอย่างอื่นเลยภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวก่อน แล้วก็ปี 1 ปี 2 เนี้ยก็จะมีวิชา 4 ตัวที่บังคับนี้เรียนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีภาษาญี่ปุ่นที่สำหรับเอาไว้ใช้ในมหาวิทยาลัยต่ออีกค่ะ แล้วก็จะมีพวกวิชาเลือกต่างๆ อย่างวิชา freshman study ก็คือจะเป็นวิชาที่เด็กปี 1 ญี่ปุ่นทุกคนเรียนเป็นปกติค่ะ เป็นวิชาเลือกอิสระแนวๆนี้ค่ะ ก็จะเรียนเป็นภาษาญี่ปุ่น เพราะงั้นก็จะมีทั้งวิชาที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นรวมๆกันไป หรือก็จะมีพวกบางวิชาที่เป็นรวมนักเรียนญี่ปุ่นกับนักเรียนต่างชาติมาอยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็คุยเกี่ยวกับเรื่องภาษาญี่ปุ่น หรือว่าทำงานเป็นกลุ่มร่วมกับคนญี่ปุ่นแนวๆนี้ค่ะ ก็เลยถ้าเกิดจะถามว่าใกล้เคียงกับคณะไหนในไทยก็จะเหมือนอักษรกับรัฐศาสตร์ แต่ทีเนี้ย มันก็ไม่เหมือนโดยสิ้นเชิง เพราะว่า อย่างปี 3 ปี 4เนี้ยเราจะมีเรียนวิชาที่เรียกว่าบีคาโมคุหรือเหมือนเป็นวิชาเอกเรานั่นแหละค่ะ ซึ่งวิชาเอกเราจะเลือกได้ไป2ฝั่งก็คือเป็น Society and Economic กับอีกฝั่งหนึ่งคือ History Culture ค่ะ ก็จะค่อนข้างจะเนื้อหากว้างขึ้นค่ะ ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นอย่างเดียว แต่ว่าเรียนเกี่ยวกับวิชานั้นๆในมุมกว้างๆเนี้ยจะมีเยอะค่ะ และอาจารย์ก็สอนดีค่ะ
อาจารย์ที่สอนส่วนใหญ่เป็นอาจารย์ต่างชาติหรือว่าอาจารย์ญี่ปุ่น
อาจารย์ญี่ปุ่นเยอะกว่าค่ะ จะมีแค่ในโปรแกรมเราเนี่ยแหละค่ะที่อาจารย์ต่างชาติเยอะ แต่ว่าพอไปคณะต่างๆเนี้ยก็จะเป็นอาจารย์ญี่ปุ่นเยอะกว่าค่ะ ก็ ค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่ว่าแบ่งเป็นหลักๆก็คือ2ทางค่ะ คือจะเป็น ไปทางนักวิจัยไปเลยก็คือเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกแล้วก็ไปเป็นศาสตราจารย์ตามมหาวิทยาลัยต่อเนี้ยก็มี แล้วก็อีกสายนึงก็คือจะเป็นสายธุรกิจเลยก็คือทำงานกับบริษัทญี่ปุ่น มีทั้งคนที่ทำงานในบริษัทญี่ปุ่นเลย หรือว่าบริษัทญี่ปุ่นในประเทศเขาเลยก็มีค่ะ อย่างที่ทำเยอะๆก็จะเป็นพวกบริษัท ส่งออกนำเข้าสินค้าญี่ปุ่นไปทางประเทศต่างๆเนี้ยจะเยอะค่ะ อย่างรุ่นพี่เนี้ยที่เพิ่งจบไปล่าสุดจะมีคนเข้า มิตสึซึ่งก็เป็นบริษัทส่งออกนำเข้าญี่ปุ่นที่ค่อนข้างดังเหมือนกันเนี้ยค่ะ แล้วก็โตโยต้าซูโชเนี่ยโตโยต้าก็ทุกคนรู้จักอยู่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับรถยนต์ใช่ไหมคะ แต่ว่าจะเป็นบริษัทลูกของโตโยต้าอีกทีที่จะดูแลเฉพาะเรื่องการขนส่งนำเข้าเงี้ยค่ะ แล้วก็คนที่ไปทำงานในเขาเรียกว่าอะไรออฟฟิศของยูนิโคลก็มีค่ะ น่าจะด้วยตัวเรื่องภาษาด้วย แล้วก็ตัวเรื่องวัฒนธรรมด้วย เพราะว่า นักศึกษาต่างชาติที่ไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนี้ยค่ะตลอด 4 ปี หรือว่า 4 ปีครึ่งเนี้ยมันมีไม่ได้เยอะมาก ส่วนใหญ่จะไปแบบแลกเปลี่ยนปีนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็เลยจะค่อนข้างเห็นจุดแข็งเราตรงที่ว่าเราเข้ากับวัฒนธรรมญี่ปุ่น แล้วก็พอจะอยู่กับญี่ปุ่นได้จริงๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบเราไม่เคยมาอยู่แล้วบางทีถ้าเรามาถึงแล้วเราไม่ชอบเราอาจจะกลับไปอย่างนี้ค่ะเขาก็จะมั่นใจได้ส่วนหนึ่งว่าโอเคเราตั้งใจมาอยู่ตรงนี้จริงๆนะอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอเราได้ไปเรียนรวมกับคนญี่ปุ่นเนี้ยมันก็จะมีความรู้พื้นฐานที่คนญี่ปุ่นรู้กันอยู่แล้ว ที่ถ้าเกิดสมมติเราเรียนภาษาอย่างเดียวเราอาจจะรู้บ้างหรือว่าไม่รู้บ้างเนี้ยค่ะ แต่พอเราไปอยู่รวมกับตรงนั้นได้ไปใช้ชีวิตรวมกับคนญี่ปุ่นเนี้ยก็ทำให้เราสื่อสารกับเขาได้ง่ายขึ้น อย่างปัญหาสังคมเขากำลังเจออะไรอยู่เนี้ย ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับทางบริษัทเขาอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้เรื่องพวกนี้มาก่อนนะคะ เขาก็ไม่ต้องอธิบายเราเยอะเท่ากับคนต่างชาติที่แค่สนใจญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ได้รู้ลึกเท่าอะค่ะ คือมันไม่ใช่ภาษาแม่ของเราด้วยทั้งอังกฤษทั้งญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ช่วงปีหนึ่งเนี้ยก็จะค่อนข้างหนักค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ชอบญี่ปุ่นจริงๆเนี้ย เราก็จะรู้สึกเหนื่อยได้ง่ายค่ะเพราะว่าทุกอย่างที่เราเรียนเนี้ยมันเกี่ยวกับญี่ปุ่นหมดเลยถ้าเกิดสมมุติว่าชอบญี่ปุ่นแล้วก็อยากเรียนรู้เกี่ยวกับญี่ปุ่นจริงๆอ่ะก็แนะนำโปรแกรมนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราแค่สนใจ แต่ยังไม่แน่ใจว่าชอบขนาดนั้นหรือเปล่าเนี้ยเพราะว่าเราจะต้องโดนอัดเกี่ยวกับญี่ปุ่นเยอะมากทั้งสังคมศาสตร์ญี่ปุ่นอ่ะคือมันเป็น introduction ก็จริงแต่ว่ามันเรียนลึกมากค่ะคือเรียนไปถึง พวกประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยแล้วก็มันเป็น modern ด้วยไงคะเขาก็จะเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยแล้วก็ต้องวิเคราะห์ว่าแบบปัญหาตอนนี้มันคืออะไรแล้วคิดว่ามันควรจะแก้อะไรยังไงเงี้ยค่ะถ้าเกิดใครสนใจเกี่ยวกับญี่ปุ่นเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นวัฒนธรรมญี่ปุ่น จริงๆนี้ก็แนะนำให้มาเรียนที่ MJSP ค่ะเย้ <laughs>
เอ๊ะ